พอเริ่มโตมาหน่อยคุณแม่ก็มีวิธีที่ดูแลที่แตกต่างไปจากตอนเด็ก
ฮ่าฮ่าคือพอถึงวัยวัยหนึ่งถ้าเกิดเขาทำอะไรได้เราจะปล่อยเขาทำคือเราเราเราจะไม่เลี้ยงลูกไว้ไว้กับเราแต่เราจะค่อยๆเลี้ยงลูกให้รับผิดชอบตัวเองไปทีละเรื่องทีละเรื่องคือเลี้ยงลูกเหมือนเหมือนเหมือนเล่นว่าวอะค่ะคือตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็ชักว่าวเนี่ยให้ว่าวเนี่ยลอยไปคือถ้าเขามีความสามารถติดลมมากให้เราก็ปล่อยแล้วก็ผ่อนเชือกไปเรื่อยๆให้เขาไปจากตัวเราถ้าเราโมแต่ดึงลูกเข้าหาตัวเราเนี่ยไม่
ๆค่ะ
เขาจะไม่มีวันประสบความสำเร็จและเขาไม่มีวันที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้เพราะในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่สามารถจะอยู่กับเขาได้ตลอดชีวิตได้อยู่กับเขาได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเธอต้องไปอยู่ด้วยตัวของเธอเองเธอต้อง ตัดสินใจด้วยตัวเธอเองว่าเรื่องนี้เธอจะทำยังไงเรื่องนี้เธอจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงลูกเนี่ยต้องเหมือนเล่นว่าวคือปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปวันหนึ่งเนี่ย
ปล่อยบ้างดึงบ้าง
คือเมื่อเมื่อเริ่มแรกตอนที่มันยังไม่ติดลมบนเราต้องเราต้องดึง
ครับต้องคอยกระตุกไว้
ค่ะ
กระตุกไว้แต่เมื่อเขาติดลมบนแล้วเนี่ยเราต้องให้เขาไป
แต่ก็ยังอุ่นใจนะครับว่าอีกด้านหนึงเราถืออยู่
ใช่ค่ะก็เราเรายังมีค่ะใช่ใช่
มีอะไรก็ยังกลับมาหาเราได้เสมอ
และสิ่งที่คุณแม่ปลื้มมากที่สุดคือคำพูดของลูกๆที่พูดไว้ลูกๆพูดไว้อะไรคุณแม่คะ
เธอมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะคือเขาโตเขาโตแล้วคุณแม่ก็อยากว่าบ้านเนี่ยมันมันเล็กแล้วห้องมันน้อยนะคะตอนเล็กๆก็ห้องก็ก็พอนี่พอเขาโตแบบตัวใหญ่แล้วคุณแม่ก็จริงๆคุณแม่มีโครงการที่จะจะเปลี่ยนบ้านเดี๋ยวซื้อบ้านที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
ค่ะ ให้ใหญ่ขึ้น
เพราะลูกชายสามคนนอนอยู่ห้องเดียวกันเวลานี้นะฮะแล้วโตๆกันหมดแล้ว
ค่ะนอนอยู่ห้องเดียวกัน ค่ะก็ก็ก็มีโครงการทีนี้เขาก็ก็คิดว่าจะขายบ้านนี้แล้วก็ไปปลูกบ้านใหม่แล้วมีโครงการทีนี้พี่พี่น้องเขาสามคนเขาปรึกษากันแต่แบบไม่อยากให้พ่อแม่แบบเหนื่อยมากไปกว่านี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ทุกคนได้เรียนจบก่อนแล้วค่อยขยับขยายก็ได้
ครับ บีมพูดว่าไงครับตอนนั้น
บอกบีมก็บอกแม่ว่าคือจริงๆบีมก็ผูกพันกับบ้านหลังนี้ครับก็อยู่อยู่มานานแล้ว
อืม
ก็ไม่อยากให้ขายก็ ถ้าเผื่อแม่อยากอยู่บ้านหลังใหม่ก็เดี๋ยวรอลูกๆทำงานกันทุกคนแล้วเดี๋ยวลูกซื้อให้
นี่ รอให้ลูกๆซื้อให้ดีกว่าเห็นไหม
เหรอ มันปลื้มต่างกัน
เป็นคำที่แบบว่าที่เหนื่อยมาทั้งหมดเนี่ยคุณแม่หายเหนื่อยเลยอ่ะ
นะตอนนี้นะครับเขาไปไหนก็มีแต่คนชมมากมายคนนู้นก็ชมคนนี้ก็ชมบ้างแต่สิ่งที่ไม่เคยได้ฟังจากคุณพ่อเลยรู้สึกว่าไม่รู้คุณพ่อภูมิใจในตัวเขาบ้างหรือเปล่าหรือคุณพ่อรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เขาได้ทำอยู่วันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยเราตัวตัวผมเองนะชื่นชมเขามากเลยนะ
ค่ะ
ชื่นชมเขาตั้งแต่ตอนที่เขาสอบแล้วเขาได้วิศวะจุฬาแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าเราเราไม่อยากจะชมเขาตรงๆเขาว่ากลัวกลัวเขาจะคล้ายๆเออจะเหลิงอะไรอย่างเงี้ยเลยพยายามพอเวลาเขาพูดมาเวลาเขาดีอะไรเงี้ยเราก็พยายามเบรกเบรกเขาให้มันเผาๆลง
จะเลย
ครับ
แต่จริงๆแล้วคือใจลึกๆจริงๆชื่นชมมาก
อืม
<laughs> ดีใจอะฮะว่าโอ้โหลูกได้ละอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเขาจบแล้วเนี่ยจริงๆอันนี้คือที่ดีใจที่สุดคือเขา
เรียนจบ
เขาเรียนจบ เรียนจบในสี่ปีอันนี้เนี่ยมันดีใจมากเลย
ภูมิใจเนาะ
ครับ
<laughs> คือคือพ่อรู้สึก ชื่นชมหนูว่าว่าหนูทำตัวได้ดีเอ่อจนมาถึงวันนี้เนี่ยพ่อรู้สึกดีดีดีใจชื่นชมทุกอย่างฮะที่ลูกได้ปฏิบัติมาเพราะว่าไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางอะไรเลย เป็นเป็นลูกที่ดีจริง
ส่วนคุณแม่นะครับกำลังสำคัญเลยกำลังสำคัญสำหรับความสำเร็จในวันนี้นะครับคุณแม่เป็นทั้งคุณแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งทุกอย่างหล่อหลอมจน
เป็นผู้ปกครองใช่
จนจนเป็นวันนี้มานี่กำลังสำคัญมากๆก็คือคุณแม่มาถึงวันนี้แล้วนะครับคุณแม่ภูมิใจในความสำเร็จของเขาความสำเร็จของเราแค่ไหนครับ
ก็ภูมิมันมันจริงๆมันพูดเป็นคำพูดไม่ได้ได้ได้แต่นั่งมองสิ่งที่เขาทำทุกวันทุกวันแล้วแบบ มันมันหล่อเลี้ยงใจเราอะทำให้แบบเรามีความสุขว่าแต่ละวันของเราเนี่ยมีความสุข
ครับ
เพราะฉะนั้น ตราบใดที่ลูกยังดำรงอย่างนี้อยู่เป็นคนดีอย่างนี้แล้วก็ รู้จักวางตัวอย่างนี้มีชีวิตแบบนี้
ครับ
คุณแม่เนี่ยก็เหมือนน้ำทิพย์ที่หล่อใจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปจนตลอดเวลา
ครับ
ก็หวังว่ามันไม่ใช่จะดีใจแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตแต่มันเราจะเราจะอยู่ตรงนี้จนกว่าเราจะตายเพื่อจะดู
ความสำเร็จ
ความความเป็นไปของเขาไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม
บีมครับมาถึงวันนี้แล้วเชื่อว่าคงมีอะไรอยากพูดกับคุณแม่แน่ๆในสิ่งที่เรามองว่าคุณแม่ดุคุณแม่เคี่ยวเข็นอะไรก็แล้วแต่แต่ทุกวันนี้ต้องยอมรับโดยโดยทุกอย่างเลยว่า คุณแม่เป็นส่วนสำคัญพูดกับคุณแม่นิดนึงครับ
ก็ จริงๆทุกอย่างในชีวิตของบีม <laughs> มัน มันมาจากแม่หมดเลย <coughs> ถ้าไม่มีแม่คนนี้ ก็ไม่มีบีมตรงนี้
นะ เป็นเป็นสิ่งหล่อหลอมเป็นดวงใจทุกสิ่งทุกอย่าง
อยากให้ฟังบางคำจากความรู้สึก ส่วนลึก ที่ไม่เคยพูดไป มีความซาบซึ้งสักเท่าไรกับความรักกำลังใจที่เธอส่ง กับเส้นทางยาวไกลจะไปถึงฝั่ง กี่ครั้ง ที่ต้องไว้ วันแต่เธอก็อยู่ไม่ห่างอยู่เติมความหวังข้างๆกันทำให้ฉันยังเข้มแข็งและมีแรงใจอยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงๆให้เธอเป็น ยิ่งกว่าคนคุ้นเคย หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมี ตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยคำจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ วันนับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ